สวัสดีครับแม่อูบองโอนกรบๆเนี่ยวันนี้พบกับผม POPHAYU อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมากินไส้หมูย่าง กับคอหมูย่างนะครับ เพิ่งย่างเสร็จร้อนๆนะ เอาเลยนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว อืม อร่อยอร่อย พริกขี้หนูสด อืม สุดยอด ไส้หมูร้อนๆ กับบรรยากาศ ท้องนา อืม อืม แจ่วแซ่บๆนะครับ อ่า นะ
ไหนอ่ะ
อืมกินหมูอยู่มาเลย เอาเลย กำลังหาเพื่อนกินอยู่พอดี เอาจัดการ <laughs> แซ่บ แซ่บอยู่บ่ ช่างงานนัดช่างงานนัด อืม <laughs> เนื้อหมูเนี่ย ร้อนอ่ะ หนีบเอาเองเลย อืม
อร่อย
สุดยอดสุดยอด อร่อยไหม อืม อืม
กินอย่างเดียวอะ
<laughs> กินผักไหม หืม ผักเป็นเปล่า จัดกันเลย น้ำมาจากไหนกันน่ะ วิ่งเล่น แจ๋วเลย อืม กินเยอะๆจะได้โตไวๆ สองคนนี้ก็ลูกๆหลานๆนะครับ วิ่งเล่นแถวนี้เลยพอดีเจอก็เรียกมากิน คนอะไรเลย เอาเลย
เริ่มเดินมาป้าติดเบ็ด
ฮะ
ติดเบ็ด
อะไรนะ
ติดเบ็ด
ปลา
ครับ
ปลาติดเบ็ด
ครับ
ไหนไหน เฮ้ย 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 ไปไหนอะ ฮะ ไปไหน ไปไหน หยุดดิ เฮ้ย ตาย อืม เล่นหลอกกันได้ไงอ่ะ
เอาเกอร์กันดิ
อืม กินตรงนี้เลยก็ เอา
ต่อ
กินต่อ กำลังอร่อยอยู่เลย
ไปดูปลาไปดูปลาติดเบ็ดแล้วดิ
หลอกกันได้ โดนน้องแกล้งหาย อืม อืมแซ่บ แซ่บอีหลี กินพริกไหม
เหมือนเรากิน
อืม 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 กินเยอะๆกินเยอะๆ
ตกนะ
เอาตกแล้ว สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ ก็เป็นก็เหนื่อยเลย
อิ่มอ่ะ อิ่มยัง
เห็นไหม
กินผักเยอะๆด้วยจะได้โตเร็วๆจะได้ฉลาด อืม อืม มาเลยมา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  <laughs> วิ่งมา
สุดคอ
<laughs> มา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  กำลังหาพวกกินเลยเอา จัดการ <laughs>
กำลังหิวเลย
อืม อืม
อันดา
อืม อืม
อร่อยมาก
เครื่องไม่ทัน
ให้ได้ไหม อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
แม่ แต่ว่าปอนเนี่ยนึงอร่อยเนี่ย
ว้าติดคอ
กำลังหาพวกกินอยู่พอดี
อร่อยแบบ
โอ้มีใบหมามากินเลยเนี่ย
ก็อยู่วิ่งหนีจุดนึงเหลือแท็กซี่อ่ะ
อืม
คิดว่าแบบนี้ งานเมื่อกี้แบบรู้สึกอะไรเลย ไม่ครับปอน รู้สึกอะไรเลย
เออ
วะ กัดเอากัดเอาเลย
โยมเล่นบอลเนี่ย
ลบเลย กัด ติดกับอะไรในมันรู้สึกเลยเนี่ย
หลังนั้นเนี่ย
พูดเนี่ย
อืม
หันได้ตา
อืมแตงฟ้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนียวก็อร่อยเหมือนกันนี่
น้ำจิ้มเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อร่อยทุกอย่าง
โอ้
กินน้ำเลี้ยเลี้ยน้ำจิ้ม ร้อยน้ำจิ้มร้อยใส่กันเลี้ย
อืมอืมอืม
ร้อยร้อยร้อย
โอ้ย
ตอนนี้พวกเราก็อิ่มกันหมดแล้วนะครับ อืมกินกันมาเยอะแล้วกินกันจนจะหมดแล้ว อิ่ม
จะหมดแล้วเนี่ย
อืม
บอกแล้วกินผักมั่ง
ไม่ไหวแล้วแน่นท้อง
เร็ว
ก็ ฝากทุกคน ช่วยติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กดไลค์เลยนะครับ
สวัสดีครับ